ชีวิตวัยทำงานหลายๆท่านต้องพบเจอกับปัญหาความเมื่อยล้า อาการปวดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปวดบ่า ปวดต้นคอ ปวดหลัง เมื่อท่านมีอาการเหล่านี้ท่านก็จะเริ่มรู้สึกไม่อยากทำงาน เป็นกันอยู่หรือเปล่าคะ ซึ่งกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ ก็จะทำให้เกิดปัญหาเหล่านี้มาได้ทั้งสิ้น เมื่อท่านมีอาการท่านก็จะรู้สึกอยากกินยาแก้ปวด หรือไปนวดผ่อนคลายเนื่องด้วยภาระงานหลายๆท่านก็อาจที่จะไม่มีเวลาใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาสอนท่าบริหารที่จะทำให้ทุกท่านสามารถบรรเทาอาการด้วยตัวเองได้ มีอะไรบ้างไปดูกันเลย ท่าแก้ปวดท้องสะบักจม ให้ทุกท่านประนมมือขึ้น ค่อยๆผายมือไปทางด้านหลัง ท้องแขนขนานกับพื้น ข้อศอกตั้งฉาก ปลายนิ้วทั้งห้าเหยียดไปทางด้านหลัง แอนอกเชิดหน้าขึ้น นับ หนึ่งถึงสิบ แล้วกลับมาอยู่ในท่าเตรียม เดี๋ยวลองทำไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะคะ เข้าสู่ท่าเตรียม ประนมมือขึ้นที่หน้าอก จากนั้นผายมือไปทางด้านหลัง แอนอกเชิดหน้าขึ้น ท้องแขนขนานกับพื้น ข้อศอกตั้งฉาก ปลายนิ้วทั้งห้าเหยียดไปทางด้านหลัง ค่อยๆนับ หนึ่งถึงสิบ จากนั้นกลับมาสู่ท่าเตรียมค่ะ ท่าที่สอง ท่าแก้เกียรติ ผสานมือไว้ที่หน้าอก ดันวงแขนออกไปทางด้านหน้า แขนเหยียดตรง วาดวงแขนไปทางด้านซ้าย หันศีรษะไปทางด้านขวา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ต่อมาวาดวงแขนไปทางด้านขวา หันศีรษะไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับสู่ท่าเตรียม จากนั้นวาดวงแขน ขึ้นเหนือศีรษะ ปลายแขนเหยียดตรง เงยหน้ามองปลายนิ้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับสู่ท่าเตรียม เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เดี๋ยวลองทำพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบ ผสานมือไว้ที่หน้าอก วาดวงแขนไปทางด้านซ้าย แขนเหยียดตรง หันศีรษะไปทางด้านขวา หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับสู่ท่าเตรียม จากนั้นวาดวงแขนไปทางด้านขวา หันศีรษะไปทางด้านซ้าย หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับสู่ท่าเตรียม จากนั้นวาดวงแขนขึ้นเหนือศีรษะ เงยหน้ามองปลายนิ้ว หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ แล้วกลับสู่ท่าเตรียม ดังนั้นขณะที่เราทำงานควรหาเวลาว่างพักสายตาสักเล็กน้อย มายืดเหยียดทำท่าบริหารร่างกายเพื่อลดอาการปวด ซึ่งสองท่าที่สอนมานั้นจะช่วยลดอาการปวดบ่าปวดต้นคอปวดสะบักได้เป็นอย่างดี อย่าลืมทำกันเยอะๆนะคะ นอกจากนี้เราควรจัดโต๊ะทำงานให้เหมาะสมต่อการใช้งาน และนั่งในท่าทางที่ถูกต้อง เพียงเท่านี้ก็จะไม่มีอาการปวดบ่าปวดต้นคอมากวนใจแล้วล่ะค่ะ เราจะสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข เมื่อเราสุขภาพดีแล้ว ก็อย่าลืมบอกต่อผู้อื่นด้วยนะคะ จะได้มีสุขภาพดีกันอย่างถ้วนหน้า